ครับสวัสดีครับคุณครู อันนี้เป็นเทคนิค ที่คุณครูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ในการสอนของคุณครูนะครับ โอเคคืออย่างนี้นะครับเวลาเราจะสอนทุกครั้งเนี่ย เราก็ หาหลักสูตรใช่ไหมครับ เพื่อมาเอาตัวชี้วัดมาวิเคราะห์ นั้นหลักสูตรปกติแล้วนะครับที่โรงเรียนก็อาจจะ ถ่ายเอกสารมาแต่บางทีเราหาไม่เจอเอกสารตัวนั้น ฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยเวลาเราหาหลักสูตรเราก็หาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับง่ายๆนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก็คุณครูก็ไปที่ Google นะฮะพิมพ์ง่ายๆเลยครับ google dot co dot th คือต่างยังไงฮะตรงนี้ต่างคำว่า dot co dot th กับ .com เนี่ยก็คือ .com เนี่ยมันเป็นสากลนะครับส่วน co กับ th นี่ th แปลว่าประเทศไทยครับโอเคครับก็ คุณครูก็พิมพ์เลยครับ หลักสูตร แกนกลาง ห้าสามเลยครับ เอ้ยหกสามครับสองห้าหกสามนะครับโอเค นะครับอันแรกครับ Academy โอ บี เอ ซี นะครับ เห็นไหมเราก็จะเจอตัวหลักสูตรคุณครูสามารถเลือกได้ ทั้งหมดเลยนะฮะก็คือหลักสูตรแกนกลางหรือหลักสูตรที่มีการปรับปรุงใหม่ในสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะตรงนี้นะ คุณครูสามารถเข้าเข้าไปดูได้ มีมีทั้งหมดเลยครับ แนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรเป็นยังไงแนวทางการประเมินผลยังไงซึ่ง ผมว่า ถ้าคุณครู เข้าใจในเรื่องนี้ผมว่า คุณครูน่าจะสอนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การวัดผลที่ประเมินผลที่ชัดเจนมากขึ้น ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะครับ ในวันข้างหน้านะครับดังนั้น ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างตัวตัวตัวอย่างในการโหลดนะฮะวิธีการโหลดง่ายๆก็คือคลิกเข้าไปนะผมวันนี้ผมจะเอาหลักสูตรแกนกลาง ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ ครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ ก็จะได้หลักสูตรมานะฮะ ทีนี้เราก็ดูนะครับผมสอน ชั้นป ห้า นะฮะชั้นป ห้า ก็ชั้นป ห้า โอเคเจอยังฮะชั้นป ห้า ชั้นป ห้า อยู่ไหนครับ อ่ะเจอแล้วครับชั้นป ห้า ตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับป ห้าทับหนึ่งนะครับ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สาระการเรียนรู้แกนกลางนะครับ ปฏิบัติตามคำสั่งคำขอร้องคำแนะนำง่ายๆฟังและอ่าน ง่ายเลยครับตอนนี้ เราสามารถที่ copy นะครับ ตัวหลักสูตรตัวนี้ เพื่อหาเนื้อหาที่จะสอน ปฏิบัติตามคำสั่ง คำขอร้อง ปฏิบัติตามคำสั่งคำขอร้อง เห็นไหม ได้แล้วเนื้อหาที่จะสอนเห็นไหมตามตัวชี้วัดตัวนี้ คุณครูก็สามารถที่จะ copy นะครับทั้งหมดเลย มาวางไว้ ใน Word นะครับมาวางใน Word ครับมาวางไว้ใน Word เอ๊ะตัว C กับตัว V ครับ เรียบร้อยครับเราก็ได้เนื้อหาที่จะสอนนะครับนี้แล้ว ซึ่งมันตรงกับตัวชี้วัดที่ ที่เราจะสอนนะครับส่วนในคาบต่อไปคุณครูก็อาจจะ หาตัวชี้วัด ที่สองต่อนะครับอันนี้เวลาเราสอนก็จะตรงตามตัวชี้วัดที่ ที่ที่เราต้องการนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคขอบคุณครับ